เอตถคะในทางพระพุทธศาสนาหมวดภิกษุเสนอตอนที่หนึ่งเรื่องพระัญญาโกณทัญญาเอตถคะในทางรัตตัญยูพระัญญาโกณทัญญาเกิดในตระกูลพราหมณ์ในหมู่บ้านโทนวัตถุอันไม่ห่างไกลจากกรุงกบินรพัฒ์เดิมชื่อโกณทัญญาเมื่อจเจริญเติบโตขึ้น ได้ศึกษาศิลปวิทยาจบไตรเพศและวิชาการทำนายลักษณะอย่างเชี่ยวชาญเมื่อเจี่วชายศิทธทัตถะประสูตได้ห้าวันพระเจ้าสุทโธทนะพระบิดาได้เชิญพราหม์ร้อยแปดคนมาเลี้ยงโภชนาหารในพระชนิเวศเพื่อทำพิธีทำนายพระลักษณะตามราชประเพณีโดยคัดเลือกพราหมณ์ผู้มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษจากร้อยแปดคนเหลือเพียงแปดคนและมีโกนธัญญะตอยู่ในจำนวนแปดคนนี้ด้วย ในบรรดาพร,ราหมทั้งแปดคนนั้นโกนทัญญะมีอายุน้อยที่สุดจึงทำนายเป็นคนสุดท้ายฝ่ายพร,ราหมเจ็ดคนแรกได้พิจารณาตรวจดูพระสนะของพระสิทธ,ธะอย่างละเอียดเห็นถูกต้องตามตำรามหาบุรุษลักษณะพยากรศาสตร์ครบทุกประการแล้วจึงยกนิ้วมือขึ้นสองนิ้วเป็นสัญลักษณ์ในการทำนายเป็นสองนัยยะเหมือนกันทั้งหมดว่าพระชกุมารนี้ถ้าดำรงอยู่ในเพศครวาน จักได้เป็นพระเจ้าจากกักรพรรดิปราปรามได้รับชัยชนะทั่วปฐพีมนทนโดยอุบายอันชอบธรรมแต่ถ้าออกบรรพชาประพฤติพรตพรหมจันท์จัากได้ตัดสู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกในโลกแนะนำสั่งสอนเบนยสัตว์โดยไม่มีศาสดาอื่นยิ่งไปกว่าส่วนโกนธัญ,ญพรานได้สังสมบร,รมีมาครบถ้วนตั้งแต่อดีตชาติและการเกิดในพนี้ ก็จะเป็นพบสุดท้ายจึงมีปัญญามากกว่าพราหมณทั้งเจ็ดคนได้พิจารณาตรวจดูพระสนะของพระกุมารโดยละเอียดแล้วโดยยกนิ้วมือขึ้นเพียงนิ้วเดียวเป็นการยืนยันการพยากรณ์อย่างเด็ดเดียวเป็นในยะเดียวเท่านั้นว่าพระราชกุมารผู้บริสุทธิ์ด้วยมหาบุรุษลักษณะอย่างนี้จะไม่อยู่ครองคราวาอยจางแน่นอนจกต้องเสด็จออกบรรพชาและได้ตัดสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างไม่ต้องสงสัย รั้นการเวลาล่วงเลยมาถึง29ปีเจ้าชายศิทธตถะสเสด็จออกบรรพชาโกลทัญญพรหมณ์ทราบข่าวก็ดีใจเพราะตรงกับคำทำนายของตนจึงรีบไปเชิญบุตรของพรหรมทั้งเจ็ดคนที่ร่วมทำนายกันนั้นโดยกล่าวว่าบัดนี้เจ้าชายศิทธตถ์ราชกุมารราชโอรสของพระเจ้าสุทธุนะสเสด็จออกบรรพชาแล้วพระองค์จะได้ตัสรู้เป็นพระสัพพัญญูเจ้าแน่นอนถ้าบิดาของพวกท่านยังมีชีวิตอยู่ ก็คงจะออกบวชด,ด้วยกันกับเราถ้าท่านทั้งหลายปรารถนาจะบวชก็จงบวชตามเสด็จพระมหาบุรุษพร้อมกันเถิดบุตรพราหมณ์เหล่านั้นยอมออกบวชเพียงสี่คนคือวัปปะพัทยะมหานามะและอสชิโกนธัญญะจึงพามานกทั้งสี่คนนั้นพร้อมทั้งตนรวมเป็นห้าได้นามบัญญัติว่าปัญจวคีออกบวชสืบเสาะติดตามถามหาพระมหาบุรุษไปตามสถานที่ต่างๆจนมาพบพระองค์ กำลังบำเพ็ญความเพียรอยู่ที่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมด้วยความมั่นใจว่าพระองค์จะได้ตัดสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณอย่างแน่นอนจึงพากันเข้าไปอยู่เฝ้าทำกิจวัตรอุปชาด้วยการจัดน้ำช้น้ำฉันและปัดกวาดเสนาสนะเป็นต้นด้วยหวังว่าเมื่อพระองค์ได้ตัดสรู้แล้วจะได้แสดงธรรมโปรดพวกตนให้รู้ตามบ้างเมื่อพระมหาบุรุษ ทรงบำเพ็ญทุกรก,กิริยาอย่างอุกฤษตเป็นเวลาถึง6ปีก็ยังไม่ได้บรรลุพระโพธิญาณจึงทรงพระดำริว่าวิธีนี้คงจะไม่ใช่ทางตัดสรู้จึงทรงละเลิกความเพียรด้วยวิธีทรมานกายหันมาบำเพ็ญเพียรทางจิตเลิอกอดพระกยาหารกลับมาสเสวยตามเดิมเพื่อบำรุงพระวรกายให้แข็งแรงฝ่ายปัญจวคคีผู้มีความเลื่อมใสในการปฏิบัติแบบทรมานร่างกาย ครั้นเห็นพระโพธิสัตว์ละความเพียรนั้นแล้วก็รู้สึกหมดหวังจึงพากันหลีกหนีทิ้งพระโพธิสัตว์ให้ประทับอยู่ตามลําพังพระองค์เดียวพากันเที่ยวสัญจรไปพักอาศัยอยู่ที่ป่าอิสิปตนะฤบรขายวันกรุงพาราณสีครั้นพระโพธิสัตว์ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมพุทธยญาณแล้วพระองค์ดาริพิจารณาหาบุคคลผู้สมควรจะรับฟังพระปฐมเทศนา และแตัดสู้ตามได้โดยเร็วในชั้นแรกพระองค์ทรงรึกถึงอาจารย์ทั้งสองที่พรรองคเคยเข้าไปศึกษาคืออาราระดาบทการามโคตและได้ทราบข่าวว่าท่านได้ถึงแจกรรมไปได้เจ็ดวันแล้วและอีกท่านหนึ่งคืออุทะกะดาบทรามบุตรแต่ก็ได้ทราบด,ด้วยพระยาณว่าท่านเพิ่งจะสิ้นชีพไปเมื่อวานนี้เองต่อจากนั้นพระพุทธองค์ทรงรึกถ,ถึงปัญจวัคี ผู้ซึ่งเคยมีอุปการะักขณแจ่พระองค์เมื่อสมัยพระองค์บำเพ็ญทุกรกิริยาและทรงทราบว่าขณะนี้ท่านทั้งห้าพักอาศัยอยู่ที่ป่าอิสิปตนะมฤคกายวันทรงดำริด,ดังนี้แล้วจึงได้เสด็จพุทธดำเนินไปสู่ป่าอิสิปตนะมฤคกายวันฝ่ายปัญจวคีนั่งสนทนากันอยู่เห็นพระพุทธองค์เสด็จมาแต่ไกลเข้าใจว่าพระองค์เสด็จมาเพื่อสแสวงหาผู้ประถัด จึงทำกติกากันว่าพระสมณะโคดมนี้คลายความเพียรแล้วเวียนมาเพื่อความเป็นคนมากๆพวกเราไม่ควรไหว้ไม่ควรลุกขึ้นต้อนรับไม่รับบาทแแะะจีวรของพระองค์เลยเพียงแต่จัดอาสนะไว้เมื่อพระองค์ปรารถนาจะประทับนั่งก็จงนั่งตามพระอัธยาศัยเชิดครั้นพระพุทธองค์เสด็จมาถึงต่างพากันลืมกติกาที่นั้นหมายกันไว้กลับทําการต้อนรับเป็นอย่างดี ดังที่เคยทำมาแต่ก็ยังใช้คำทักทายว่าอาวุโสและเรียกพระนามว่าโคดมอันเป็นถ้อยคำที่แสดงความไม่เคารพดังนั้นพระพุทธองค์ทรงห้ามแล้วตรัสว่าอย่าเลยพวกเธออย่าก,กล่าวอย่างนั้นบัดนี้จะถาคตได้บรรลุอมตะธรรมเองโดยชอบแล้วเธอทั้งหลายจงตั้งใจฟังเธอเราจะแสดงให้ฟังเมื่อเธอปฏิบัติตามที่เราสอนแล้วไม่นาน ก็จะบรรลุอมตะธรรมนั้นอวุโสโคโดมแม้พระองค์บำเพ็ญเพียรอย่างอุกฤษเห็นป่านั้นก็ยังไม่บรรลุธรรมพิเศษอันใดบัดนี้พระองค์คลายความเพียรนั้นแล้วหันมาปฏิบัติเพื่อความเป็นคนมากๆแล้วจะบรรลุอมตะธรรมได้อย่างไรพระพุทธองค์ตรัสเตือนปัจจวัคคีให้รื้อถึงความหลังว่าท่านทั้งหลายจำได้หรือไม่ว่าวาจาเช่นนี้เราเคยพูดกับท่านบ้างหรือไม่ ปัญจวัคคีระลึกขึ้นได้ว่าพระองค์ไม่เคยตรัสมาก่อนเลยจึงยินยอมพร้อมใจฟังพระธรรมเทศนาโดยเคารพพระพุทธองค์ทรงประกาศพระสัพพัญญุตยานแจเหล่าปัญจวัคคีโดยตรัสพระธรรมจักรกับประวัตินสูตรเป็นปฐมเทศนาซึ่งเนื้อความในพระธรรมเทศนานี้พระพุทธองค์ทรงตำหนิหนทางปฏิบัติ อันไร้ประโยชน์สองทางที่บรรพชิตไม่ควรเสกคือ 1. กามสุขันลิกานุโยกการปฏิบัติที่ย่อหย่อนเกินไปแสวงหาแต่กามาสุขอันพัวพันหมกมุ่นแต่รูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสซึ่งเป็นสิ่งเลวทรามเป็นเหตุให้ตั้งบ้านตั้งเรือนเป็นจิตของคนกิเลสหนาไม่ใช่ของพระอริยไม่ใช่ทางตัดสรู้หาประโยชน์ไม่ได้ 2. อ,อัตตกิลมัานุโยกการปฏิบัติตน ให้ได้รับความลำบากเคร่งครัดเกินไปกระทำตนให้ได้รับความทุกข์ทรมานเป็นการกระทำที่เหนื่อยเปล่าไม่มีประโยชน์ไม่ใช่ทางแห่งความหลุดพ้นจากนั้นพระพุทธองค์ประชี้แนะวิธีปฏิบัติแบบมัชฌิมาปฏิปทาคือการปฏิบัติแบบกลางๆไม่ย่อหย่อนเกินไปแบบประเภทที่หนึ่งและไม่ตึงเกินไปแบบประเภทที่สองดำเนินตามทางสายกลางซึ่งเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เรียกว่า อริยะอัธังคิกรรมะคือทางอันประกอบด้วยองค์8ประการได้แก่ 1. สัมมาทิฏฐิเห็นชอบปัญญาเห็นในอริยสัจสี่สสัมมาสังกัปปะดำริชอบดำริออกจากการมเบียดเบียนพยาบาท 3. สมัมมาวาจาเจรจาชอบเว้นจากวจีทุจริต4สีสัมมากัมมันตะทำการงานชอบเว้นจากกายทุจริตสาห สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบเว้นจากเลี้ยงชีพในทางที่ผิด 6. สัมมาวายามะเพียรชอบเพียรและความชั่วทำความดี7สัมมาสติระลึกชอบระลึกในสติปัฏฐานส8สัมมาสมาธิตั้งกิจไว้ชอบเจริญฌานทั้งสเมื่อจบพระธรรมเทศนาธรรมจักสุคือดวงตาเห็นธรรมอันประสิจากธุลีมนทินเกิดขึ้นแจกโกนธัญะญว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดาพระพุทธองค์ทรงทราบวา่าโกนทัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันบุคคลในพระพุทธศาสนาแล้วจึงทรงเปล่งอุทานด้วยความพอพระัยด้วยพระดำรัสวา่าอัญญาสิวัตโพโกนัญโยอัญญาสิวัตโพโกนัญโยซึ่งแปลว่าโกนทัญญะได้รู้แล้วหนอโกนทัญญะ ได้รู้แล้วหนอโดยพระพุทธธรรมรัตนี้คำว่าอัญญาจึงเป็นคำนำหน้าชื่อของท่านโกนทัญญะตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาจนเป็นที่รู้กันทั่วว่าพระอัญญาโกนทัญญะต่อจากนั้นท่านได้กราบทูลขออุปสมบทพระพุทธองค์ประทานการอุปสมบทให้ด้วยพระดํรรัสว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดทำอันเรากล่าวดีแล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด โดยพระวาจาเพียงเท่านี้โกนธัญญะก็สำเร็จเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนานับว่าเป็นพระสงฆ์รูปแรกในโลกและการอุปสมบทด้วยวิธีนี้เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปชาวันต่อ,ตอมาท่านที่เหลืออีกสี่คนก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันและอุปสมบทด้วยกันทั้งหมดพระพุทธองค์ทรงพิจารณาเห็นว่าพระปัญจววคีมีญ,ญาณแจ่งกล้าพอที่จะบรรลุธรรมเบื้องสูงได้แล้วจึงตรัสพระธรรมเทศนา อนัตตลกขณะสูตรคือสูตรที่แสดงลักษณะแห่งเบญจขันว่าเป็นอนัตตาความไม่มีตัวตนโปรดพระปัญจวัคคีเมื่อจบพระธรรมเทศนาก็ได้บรรลุพระอรหัตผลเป็นพระอาเสขบุคคลด้วยกันทั้งหมดขณะนั้นมีพระอรหันเกิดขึ้นในโลกหกองค์รวมทั้งพระบรมศาสดาด,ด้วย พระอัญญาโกณทัญญาเมื่อออกพรรษาปวารณาแล้วพระพุทธองค์ทรงส่งออกไปประกาศพระศาสนาพร้อมกับพระสงฆ์สาวกรุ่นแรกจำนวนห0สิบรูปท่านได้เดินทางไปยังบ้านเดิมของท่านได้นำหลานชายชื่อปุณณมันตานีซึ่งเป็นบุตรของนางมันตานีผู้เป็นน้องสาวของท่านมาบวชและได้มีชื่อว่าพระปุณณมันตานีบุตรเทระเพราะความที่ท่านเป็นพระเทระผู้มีอายุพรรษาการมากมีประสบการณ์มาก ยึงได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาในตำแหน่งเอตตะคะเป็นผู้เลิศก,กว่าที่สุดทั้งหลายในทางรัตญญยหมายถึงผู้รู้ราตรีนานพระอัญญากูลธัญญาเป็นพระธิราชผู้เช่าเม่ชอบคุบคลีได้หมู่คณะชอบเรีกเร้นอยู่ในสถานที่อันสงบวิเวกตามลำพังในคำพีมโนรถปุรณีและคำพีธรัฐวิสาสินีกล่าวไว้ตรงกันว่าเป็นเวลา12ปี ก่อนที่ท่านจะนิพพานท่านได้กราบทูลลาพระบรมศาสดาไปจพัพภรษาณาป่าหิมะานตามลําพังนอกจากต้องการความสงบดังกล่าวแล้วยังมีเหตุผลส่วนตัวขององค์ท่านอีกสาประการคือหท่านไม่ประสงค์จะเห็นพระกราสาวกคือพระสารีบุตรเทระและพระมหาโมคารานเทระผู้เป็นกําลังสําคัญในการช่วยแบ่งเบาภาระของพระพุทธองค์ในจิตการของพระศาสนาด้านต่างๆ ที่ต้องมาแสดงความเคารพนอบน้อมต่อพระผู้เท่าชราอย่างท่านเมื่อสังขารน,นับวันจะรุ่งโรยและใกล้แตกดับเข้าไปทุกขณะ 2. ท่านได้รับความเหน็ดเหนื่อยอย่างมากที่ต้องคอยต้อนรับผู้ไปมหาสู่ซึ่งมีทั้งบรรพชิตและครหัดการอยู่ในเสนาสนะใกล้บ้านยึงไม่เหมาะสมสำหรับพระเทรรแยาชราอย่างท่าน 3. ท่านเบื่อหน่ายในความดื้อรัน้นของพระสถิหาริกรุ่นหลัง ที่มักประพฤตินอกลู่นอกทางห่างไกลาจากการบรรลุมรรคผลท่านได้อยู่จำพรรษาในป่าหิมาพานบริเวณใกล้สะฉันทันเป็นเวลานาน12ปีวันที่ท่านจะนิพพานท่านพิจารณาอายุสังขารแล้วได้มาเฝ้าพระพุทธองค์เพื่อกราบทูลลานิพพานครั้นพระพุทธองค์ทรงประทานอนุญาตแล้วท่านเดินทางกลับยังป่าหิมาพานและนิพพานในบรรณาลาที่พระกริมสะฉันทันนั้นพระผู้มีพระภาค พร้อมด้วยพระสงฆ์สาวกจำนวนมากได้เสด็จไปทำชาปนกิจศพให้ท่านด้วย